ท่านอุดมใจวัฒนุสรณ์ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฏราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นับเป็นมหามงคลพิเศษยิ่งที่ปวงชนทุกหมู่เหล่าจะได้ร่วมแสดงความกตัญญูกตเวที น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี ถวายเป็นราชสักการะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร จึงได้จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฏราชกุมาร เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมายุห้ารอบ เพื่อให้คณะผู้บริหารบุคลากรสังกัดและประชาชนทั่วไป ได้ร่วมถวายความจงรักภักดี และร่วมเฉลิมพระเกียรติโดยพร้อมเพรียง โดยจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ บำเพ็ญกุศล และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อถวายเป็นราชสักการะ ดังนี้ หนึ่ง ทำพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระสงฆ์ สอง ลงนามถวายพระพร สาม เชิญชวนผู้เข้าร่วมโครงการร่วมบริจาคโลหิตที่ชั้นสาม สี่ จัดกิจกรรมทำความสะอาดห้างสอภายในสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งการจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นความร่วมมือระหว่างส่วนราชการในสังกัดแล้ว ยังได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากผู้แทนเครือข่ายต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด อาทิเช่น เครือข่ายด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต เครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อม เครือข่ายด้านการศึกษา ตลอดจนพี่น้องประชาชนในจังหวัดสมุทรสาคร